นวลตองประสานทองนะคะ เป็นนักวาดภาพประกอบ แล้วก็ตอนนี้สอนวิชาภาพประกอบอยู่ที่คอมดีจุฬาค่ะ อย่างที่สอนอยู่ตอนนี้นะคะ ก็รู้ว่าเด็กๆหลายคนก็คืออยากวาดภาพ แต่ว่าบางคนอาจจะสับสน เพราะว่าทำได้หลายอย่าง หรือว่าคือทุกอย่างนะคะมันอยู่ที่ passion ของเราจริงๆ คือเราต้องทำงานด้วยความที่ เราชอบมันเราอินกับมันนิดนึงอะค่ะ คืออาจจะต้องหาว่าเราชอบอะไรจริงๆ แล้วนวลคิดว่าการที่ไม่ได้เรียนจบมาไม่ใช่อุปสรรคเลย อย่างน้อยตอนนี้นวลก็ได้ใช้บัญชีนะคะ คือได้ใช้แบบการตลาดได้ใช้การคุยดีลงานกับคน คือเรารู้ว่าอ๋อธุรกิจเขาเป็นไงเขาต้องการอะไรอย่างเงี้ย คือถามว่าที่เรียนมา4ปีไม่ได้ใช้หรือเปล่านวลว่าทุกคนจะได้ใช้4ปีตรงนั้น แต่จะใช้ยังไง มันขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไป apply ยังไง ก็เลยอยากให้ทุกคนลองดูว่าถ้าเราชอบทางด้านดนตรีศิลปะหรืออะไรเงี้ย แล้วเราไม่ได้เรียนมา มันไม่ใช่อุปสรรคเลยค่ะ คือนับหนึ่งเนี่ยนับได้เลย นับของตัวเองเนี่ยเริ่มทำได้เลย แล้วก็ มันแค่อีกอย่างเดียว อีกองค์ประกอบเดียวก็คือเมื่อโอกาสมาเนี่ยเราได้เอาไอ้ที่เรานับ1 2 3เนี่ยเอามาให้เขาดู แล้วนวลเชื่อว่ามันก็จะไปต่อได้เอง แต่ว่าถ้าโอกาสมาแล้วคุณไม่มี1 2 3มาให้เขาดูเนี่ยมันก็คือจบ เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยบอกได้เลยว่าที่มาได้ถึงวันนี้เพราะว่ามีโอกาสแล้วก็ไม่เคยทิ้งโอกาสอะค่ะ คือใครให้งานหนึ่งมาก็จะรู้สึกว่าทำเต็มที่แบบลองดูมันอาจจะเป็นงานสุดท้ายของเราก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ เพราะงั้นก็จะทำงานทุกครั้งด้วยความรู้สึกแบบนี้ค่ะ ก็อยากให้น้องๆนะคะมาร่วมงานSALA Inspiring Space นะคะในวันที่ 1-2 พฤศจิกายนนี้นะคะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพราะว่าเป็นงานที่รวบรวมพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะที่ มีประสบการณ์แล้วก็มีความรู้ที่จะมาแบ่งให้น้องๆมากมายนะคะ เพราะงั้นอยากให้น้องๆมาช่วยร่วมงานนี้กันเยอะๆ แล้วก็จะได้รับอะไรกลับไปแน่นอนค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่SALA Inspiring Space ค่ะ